อ่ะสวัสดีนะครับผม ตอนนี้ ทำเครื่องสูบเดียว อ่า มากันเยอะแล้วนะครับอ่าเรื่องฝาสูบ อ่าตอนนี้เป็นเครื่องสองสูบนะครับ อ่าเจ้าของว่าน่าจะเป็นรถแชมป์นะครับ อ่า ก็จะมาชมการทำบ่าวาล์วนะครับ อ่าครั้งแรกนะครับผมก็ไม่เคยทำนะครับเครื่องสองสูบ อ่า ก็ต้องมาลองดูกันครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับ อ่าวาล์วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ามันจมนะครับ จมลึกมาก โอ้โห อ่า เดี๋ยวก็ จะจัดการบ่าวาล์วใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าตอนนี้เจ้าของซื้อมาก็โอ้โห สิบกว่าปี ยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ คือเครื่องก็ รุ่นนี้มันออกมานานแล้วนะครับแชมป์ครับ อ่า เดี๋ยว ก็จะมี อ่า นี่นะครับ บูทนะครับบูทปลายก้าน อ่าตัวนี้ก็ต้องทำใหม่ ทั้งหมดนะครับ โอ้โหก้านยาวมากเลยนะครับเป็นศอกนะครับก้าน อ่าลูกสูบนะครับ ทำมาไม่เหมือน ปกติ อ่าตัวนี้ยังยังยังไม่ใช่เป็นไดเรกนะครับเครื่องยังเป็นหัวฉีดธรรมดาอยู่นะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็จะเป็น สลักก้านนะครับ สลักลูกสูบ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำบ่ากันนะครับ อ่ะตอนนี้ผมได้แซะบ่าวาล์วออกมาแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนนะการกลึงนะครับ อ่ะนี่นะครับ มันจะเป็นเหล็กหล่อนะครับตัวเนี้ย เนี่ยครับเราก็กลึงทำเป็นบ่านะครับ อ่า มันจะมีสองขนาดนะครับ อันนี้ อ่าเดี๋ยว สี่สิบ ผมจะซื้อมา อ่า มันจะมีหลายขนาดนะ แต่ตอนนี้มันจะเป็นสองขนาดนะครับที่ตัวฝา อ่าเดี๋ยวมาชมตอนที่ผมกลึง กลึงบ่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะ มาดูการขั้นตอนการอัด อัดบ่าเข้าไปใน ในฝานะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ อ่ะ อ่ะตอนนี้ อ่าผมได้กลึงบ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นบ่านะครับ อ่านี่เป็นบ่าดีบ่าเสีย นะครับบ่าดี ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าบ่าผมจะใช้ อ่าแท่นนะครับไฮดรอลิกยิงอัดเข้าไปนะครับ อ่าหลายๆช่างก็เคยเห็นมานะครับบางคนเขาก็ใช้ที่แอร์ เหล็กตอกลงไปนะครับ อ่าแล้วแต่ความถนัดของใครนะครับ แต่ผมว่าถ้าใช้แท่นยิงเนี่ย ความแน่นมันจะ มันจะดีกว่านะครับผมว่านะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะลองอัดให้ดูนะครับ อ่า อืมอ่ะเห็นนะครับ มันจะค่อยๆลงไปอย่างนี้นะครับ อ่ะพอเรามันสุดแล้วมันก็จะแน่นอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วเรามาเช็คดู อ่ะว่ามันสนิทไหม อ่ะ โอเคนะครับ แน่นโอเคปกติ เดี๋ยว ตอน คว้านอ่าใส่วาล์วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ มาดูอีกทีนะครับจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่า อ่านะครับตอนนี้ ผมได้ใช้มีดอ่าปาดหน้าตรงนะครับปาดบ่าให้ ครับให้ว่าเราคิดว่ามันใกล้เคียงนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะปาด สี่สิบห้านะครับเพื่อจะใส่ตัววาล์วเข้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูบ่าผมนะครับผมจะทำไม่เหมือนใครนะครับอ่า อ่านะครับ ตอนนี้ อ่าเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปสองรูแล้วนะครับอ่าไอเสีย ก็คือ อ่าจะเราอ่าเครื่องใหญ่อย่างนี้เราจะตีเสมอบนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อ่ามันต้องยุบลงไป ประมาณสักมิลหนึ่งอ่าประมาณนั้นนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับอ่า เพราะว่า ถ้ามันสูงมากเกินมันก็ไม่ดีนะครับ เครื่องมันร้อนนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวดูบ่า อ่า เห็นไหมครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่น คือตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่คือองศานะครับ องศาบ่า ผมจะตีหนานะครับ อ่าแต่ของคนอื่นเขาจะทำมาบางนะครับ ก็ถามว่าดีไหมอ่า มันดีคนละแบบนะครับ อ่าถ้าอย่างผมทำหนาแบบนี้นะครับอ่าบ่าวาล์วมันจะทนนะครับมันจะไม่ค่อยทรุดไม่ค่อยจมนะครับ อ่า ดูอย่างของเดิมนะครับ อ่านี่ของเดิมของเขานะครับอ่าที่ผมงัดออกมานะครับ อ่าขอบบ่ามันจะเล็กนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้มันสึกไวนะครับอ่าคราวนี้มันจะจมไวนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำเสร็จอีกสองรูอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะครับ อ่าตอนนี้ ก็เสร็จทั้งสี่วาล์วแล้วนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่าเครื่องสูบเดียวหลายสูบ อ่ารับทำหมดนะครับ คือ ผมจะรับประกันเรื่องบ่านะครับ เรื่องบ่าหลุดนะถ้าเกิดใครไปใช้แล้วบ่าหลุด เฉพาะบ่าหลุดนะครับอ่าผมจะทำให้ใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ จะไม่คิดตังค์นะครับ อ่า อันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับ คือหลายคนไปทำมาก็เคยมีให้ผมมาแก้งานนะครับ คือไปตีมาแล้วเนี่ยใช้ไปไม่ถึง อ่าไม่ถึงร้อยไร่อ่าอยู่ดีๆก็บ่าหลุดออกมาเอง อ่ามันจะประมาณนั้นนะครับ คือผมจะรับประกันเรื่องบ่านะครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่าสำหรับทำวาล์วนะครับ อ่าวาล์วโต อ่าวาล์วโตเครื่องสูบเดียวอ่ารับทำนะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับอ่าโทรเบอร์นี้นะครับอ่าศูนย์แปดเจ็ด สามหนึ่งสองเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับ อ่าให้ดูบ่านะครับ อ่านี่นะครับ บ่าจะใหญ่นะครับช่วงเอียงสี่สิบห้านะครับแทบจะเต็มหน้าใบวาล์วเลยนะครับ คือจากประสบการณ์นะครับที่เคยใช้เครื่องมานะครับอ่า มันจะจมไวนะครับอ่าถ้าเป็นเครื่องแต่งพวกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าคือสปริงวาล์วมันมันค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วรอบมันสูงนะครับ คราวนี้มันจะจมไว อ่าผมก็เลยตัดสินใจเลยทำให้มันใหญ่อยู่เลยนะครับบ่า อ่า รับประกันนะครับ ยังไงก็ใช้ได้ทนครับบ่า อ่าถ้าเกิดว่าใครไปใช้บาหลุดบาอะไรมามาเคลมได้นะครับ อ่า นี่ครับจะประมาณนี้ โอเคนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้อ่าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ